นี่ครับปั๊ม จี พี ครับ ปั๊มมารุนากะนะครับ แรงๆครับดูครับปั่นสิบเมตร นะครับขึ้นสายไฟเลยครับ แรงๆครับแรงๆ ครับล้างอัดฉีดรถได้นะครับล้างรถได้ทำอะไรก็แล้วแต่ครับพ่นยาล้างรถ อยู่ที่ท่านที่สะดวกเลยครับ ครับแรงๆครับแจ๋วๆ ครับปล่อยหยุดปืนฉีดนะครับออโต้ก็เวียนเข้าถังนะครับ อ่าทำงานใหม่นะครับนี่ ครับดูความแรงครับ สามารถอัดได้แรงกว่านี้นะครับอันนี้อยู่ประมาณสามสิบบาร์นะครับ นะครับอัดได้ถึงห้าสิบนะครับ โอเค ท่านที่คนไหนสนใจก็ทักมาครับแจ๋วๆ ขายแค่ปั๊มกับเครื่องครับปืนฉีดไม่ได้ให้นะครับอันนี้แค่ลอง